ตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมาอีกครั้งหนึ่งครับด้วยภาพภาพนี้เลยนะครับภาพของลิโอเนล เมสซี่นะครับกำลังถือถ้วยแชมป์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของลิโอเนล เมสซี่ครับถ้วยรางวัลนี้นะครับกลายเป็นถ้วยรางวัลใบที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับในชีวิตของลิโอเนล เมสซี่ครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ รูดม่านปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางศึกโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ครับแล้วก็นี่ครับจบด้วยภาพภาพนี้นะครับลิโอเนล เมสซี่นะครับก็ชูถ้วยแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งครับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับและการคว้าแชมป์ในรายการนี้นะครับก็เป็นการคว้าแชมป์สามเมเจอร์ติดต่อกันนะครับของทีมชาติอาร์เจนตินาครับนี่คือชาติที่สองนะครับที่สามารถทำได้โดยก่อนหน้านี้ครับชาติแรกที่สามารถทำได้ครับย้อนกลับไปโน่นเลยครับปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบสอง ครับตอนนั้นสเปนก็ครองความยิ่งใหญ่นะครับก็สามารถคว้าแชมป์รายการเมเจอร์สามรายการติดต่อกันนะครับเริ่มจากยูโร สองพันแปด ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ นะครับแล้วก็ยูโร สองพันสิบสอง ครับจากนั้นมาครับก็ไม่ได้มีทีมไหนสามารถทำได้อีกเลยนะครับจนกระทั่งล่าสุดครับนี่นะครับอาร์เจนตินานะครับในยุคของลิโอเนล เมสซี่นะครับก็สามารถทำได้นะครับกลายเป็นทีมที่สองครับและนี่ก็คือทีมแรกนะครับของศึกโคปาอเมริกานะครับทีมแรกของทวีปอเมริกาใต้นะครับที่สามารถคว้าแชมป์สามเมเจอร์ติดต่อกันได้สำเร็จนะครับ สำหรับผลงานการแข่งขันของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับในโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ครับในรอบแบ่งกลุ่มครับก็ชนะรวดทั้งสามเกมครับเกมแรกเปิดฉากชนะแคนาดา สองศูนย์ ครับเกมที่สองครับชนะชิลี หนึ่งศูนย์ แล้วก็เกมปิดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับชนะเปรูไป สองประตูต่อศูนย์ครับจากนั้นนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก็ถือว่าเหนื่อยนิดนึงครับในการเจอกับเอกวาดอร์ต้องดวลจุดโทษกันนะครับแล้วก็เป็นทางเอมี่มาร์ติเนสในเกมนั้นครับที่เป็นฮีโร่นะครับช่วยเซฟให้กับอาร์เจนตินาและกลายเป็นอาร์เจนตินานะครับชนะในช่วงการยิงจุดโทษไปนะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายและในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับอาร์เจนตินาก็มาชนะแคนาดาสองต่อศูนย์ครับแล้วล่าสุดครับเกมที่เพิ่งจบไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอาร์เจนตินาครับเล่นเกมรอบชิงชนะเลิศครับก็ดับซ่าครับดับความร้อนแรงของโคลัมเบียนะครับซึ่งก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นครับไม่แพ้ใครมา ยี่สิบแปด เกม และแชมป์รายการนี้นะครับก็ถือเป็นการตอกย้ำความยิ่งใหญ่ความเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมาอีกครั้งหนึ่งครับของชายที่ชื่อว่าลิโอเนล เมสซี่ครับย้อนกลับไปนะครับก่อนปี สองพันยี่สิบ นะครับทีมชาติอาร์เจนตินาในยุคที่เมสซี่ลงเล่นนะครับก็ไม่มีแชมป์เลยแม้แต่รายการเดียวนะครับดีที่สุดครับก็คือการคว้ารองแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับเมสซี่ครับในช่วง สี่ ปีหลังสุดนะครับกวาดแชมป์รายการเมเจอร์ไปถึง สาม รายการครับและก็เป็นการคว้าแชมป์สามรายการเมเจอร์ติดต่อกันด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่รายการแรกที่คว้าแชมป์ได้นะครับโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบ นะครับคว้าแชมป์นี้ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่เมสซี่คว้าแชมป์กับทีมชาติอาร์เจนตินา แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ฟุตบอลโลกครับ เมสซี่ก็ประสบความสำเร็จครับกับการคว้าแชมป์โลกครับ แล้วล่าสุดครับโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวก็คว้าแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่สุดๆจริงๆครับ และการคว้าแชมป์รายการนี้นะครับก็เป็นการคว้าแชมป์รายการที่ สี่สิบห้า ของเมสซี่นับตั้งแต่เล่นมาครับ ทุกรายการคว้าแชมป์ไป สี่สิบห้า แชมป์แล้วนะครับ ตอนนี้กลายเป็นเบอร์หนึ่งแต่เพียงผู้เดียวนะครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับนักเตะที่คว้าแชมป์เทียบเท่ากับเมสซี่อยู่นะครับ สี่สิบสี่ รายการนั่นก็คือดานิเอล อัลเวสครับ อดีตเพื่อนร่วมทีมที่บาร์เซโลนา แต่การคว้าแชมป์รายการนี้ครับส่งผลให้ตอนนี้เมสซี่กลายเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดตลอดกาลแต่เพียงผู้เดียวครับ สี่สิบห้า รายการครับ ก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆครับสำหรับทางลิโอเนล เมสซี่ครับเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเขาคือหมายเลขหนึ่งที่ดีที่สุดตลอดกาลเท่าที่โลกนี้เคยมีมาครับแล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินาของเขานะครับก็ถือว่าสุดยอดครับคว้าแชมป์สามรายการเมเจอร์ติดต่อกัน แล้วดีไม่ดีนะครับอาจจะเป็นชาติแรกก็เป็นไปได้นะครับที่สามารถคว้าแชมป์รายการเมเจอร์สี่รายการติดต่อกันนะครับถ้าหากว่าอีกสองปีข้างหน้าคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ได้ก็ต้องมาตามลุ้นกันครับว่าเมสซี่ในเวลานั้นแล้วก็อาร์เจนตินาจะสามารถทำได้หรือเปล่าครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับมีอะไรอยากจะพูดถึงชายที่ชื่อว่าเมสซี่บ้างไหมครับมีอะไรอยากจะพูดถึงอาร์เจนตินาในชุดนี้หรือเปล่าคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับหากใครที่กำลังมองหาน้ำมันเพื่อสุขภาพอยู่นะครับฝากนี่เลยนะครับน้ำมันพืชเอเมอรัลนะครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันฝากไว้ด้วยนะครับ